กริยาวิเศษณ์ภาษาญี่ปุ่น โตเตโมะ มาก ฮิโจนิ มาก สึโกชิ น้อย คานาริ ค่อนข้าง โฮโตนโด ส่วนใหญ่ โมตโตโมะ ที่สุด ฟุตซึวะ โดยปกติ สุตโต ตลอด โทคุนิ โดยเฉพาะ อิซึโมะ เสมอ มัตตะกะ ไน ไม่ เลย ชิบารากุ เป็นเวลานาน ยาฮาริ อย่างที่คิดไว้ หมอมาตะ แล้วก็ อิโชนิ ด้วย โมชิรอน แน่นอน ทาบุน คิดว่า โมชิกาชิตาระ อาจจะ ซุยนิ ในที่สุด โมอิจิโดะ อีกครั้ง